สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องเจนธนพงศ์ Channel ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ อาบน้ำล้างหน้าเสร็จครับพี่น้อง เป็นเวลาตี 2 นะครับ ตี 2:30 พี่น้อง แต่ว่าหิวข้าวครับ เพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวแต่ตอนแลงนะครับพี่น้อง ไปชมกันครับว่าเฮาสิไปซื้อกับข้าวไสกันนะครับ หลังจากเต้ยลาเสร็จครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็ย่างมาเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง มีไทบ้านบอกว่ามีตลาดสดนะครับ เฮาก็สิเข้าไปดูกับข้าวนะครับ ว่ามีอะไรกินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ตี 2 แล้วนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่ตลาดนะครับ อำเภอสตึก บุรีรัมย์ครับพี่น้อง ใส่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกับข้าวนะครับ ว่ามีเยอะขนาดไหนครับ ว่าจะมีร้านกับข้าวหรือเปล่านี่ ร้านนี้เลยเนาะ กินอะไร อันนี้นะครับก็จะมี ตอนนี้ตี 2 ก็เหลือเยอะเลยนะครับ มีข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่น้องนะครับ มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง มีโซนของสดนะครับ หลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโซนผักนะครับ โซนผักครับ แล้วตอนนี้คือหิวข้าวมาก
มีหมู
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโซนแจ่วบองนะครับ ปลาส้มครับ
จะ
ก็สิเอาติ ครับ อันนี้ก็เป็นโซนกับข้าวครับพี่น้อง สิกินยัง
นี่ฟักทอง ฟักแฟง แกงจืด ปลา ถุงละ 10 บาท
พวกยังใส่
หน่อไม้จ้ะ
พี่น้อง อันนี้จะเป็นโซนผักสดนะครับ
ที่มันไม่มี
เขือ เอาบ่คัน
ที่มัน
มาเสียเอา ก็ท่านที่บอกว่าลุกขึ้นมาแนมให้แน่ เพราะเพิ่นเอาหยังข่อยตาของหลวงบ่ได้นะ
จักบาท
อันละ 5 บาท
แจ่วบองผมพี่น้อง
เอาลองกินบ่
เอาอันเดียวก็เอาเลย เขาบ่กินเลย
ไม่กินอ่ะ แค่นี้ก็ไม่กิน
ลำหลายครับ พาพี่น้องมาลัดเลาะเบิ่งตลาดครับ ใหญ่ครับ ของกินนะครับพี่น้อง ตี 2 กว่านะครับ เกือบตี 3 เดี๋ยวมาถือกล้องให้หน่อย จะซื้ออันนี้ ได้ยินบ่ล่ะ มาถือกล้องได้จะเตือน เอาให้เห็นคนนะครับ
ไม้ละ5 บาท 10 บาท
ไม้ละ 5 บาท
5 บาท 10 บาทเลยจ้า ข้าวเหนียวห่อละ 5 ค่ะ กาแฟไหมลูก
กินไหม เอาไหม
ไปซื้อก่อน ซื้อยางมาซื้อก่อน ว้า
ได้แล้วครับ ข้าววันนี้
เสียงเป็นไปแล้วค่ะ
หมูปิ้งนะครับ ไม้ละ 5 บาท ไม้ละ 5 บาท
เหรอ หมูปิ้งเหรอ มีเนื้อบ่
อร่อยมาก อร่อยมากนะครับร้านนี้
อร่อยมากแม่ค้าก็สวยด้วยค่ะ
เขาบอกว่าอร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วย แม่ค้าสวยพร้อมนะครับ เอายิ้มหน้าแม่ค้าด้วย
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ เอา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว 20 บาท ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาทเหมือนกันจ้า
อันนี้มันมีอะไรนะ
อะไรนะ เนี่ยครับ แม่ค้าสวยมาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะลูก อำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ใช่ครับ ใครที่
ตลาดลานสามค่ะ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
มาตอนสองสามมื้อสวยกว่านี้เลย
อุ้ยใช่ค่ะ ยิ่งเป็นวันอาทิตย์ยิ่งสวยมากเลย
นึกว่าจะไม่มีอะไรกินนะครับ เพราะว่า
ที่นี่เยอะมากเลย
เต้ยลาตี 2 นะครับ
มันจะมีทั้งหมดสามร้าน
มีคนบอกว่าเดินมาจะเจอตลาดนะครับ ใช่ค่ะ ก็เลยพาพี่น้องลัดเลาะเบิ่งนะครับ
หนึ่ง สอง
เก็บภาพบรรยากาศ
หนึ่ง สอง สาม เจ็ด
ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
อันนี้ไม้หนึ่งนะคะ 40
นี่มากับพี่สาวนะครับ พี่สาวแบบเสียงไม่มีนะครับ รำเยอะ
40 คน
หน้าสูงไม่ได้อยู่ทุก
ออกงานทุกวันไม่ได้หยุด เสียงก็เลยหายหมด
ชุดนี้ 60 บาทนะคะ
60 บาทนะครับ คือถูกมากครับ ไม้ละ 5 บาทครับ พี่น้อง
ก็คือ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
ถ้าเสียงฉันไม่ให้ได้เลย
ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้แนวกินแล้วนะครับ ได้กับข้าวแล้วครับ แต่ว่าเราจะเลาะต่อนะครับ พาพี่น้องไปดูบรรยากาศตลาดลานสาม จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เก็บภาพบรรยากาศหลังจากที่เฮาเต้ยลาเสร็จนะครับ ผู้ใดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้ครับผม นี่ก็เป็นโซนของสดนะครับ พี่น้อง มีปลานิล ปลาใน อาหารทะเล อาหารทะเลนะครับ จะกลับเลยเหรอ
รู้สึกว่าอากาศไม่โอเค
ก็จะเป็นอาหารทะเลครับพี่น้อง
ทางนั้นไปยังกระดาษ
น่าจะไปได้มั้ง
เป็นได้เลยนะ
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็ได้กับข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตพี่น้องไปพักผ่อนนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ อยากเบิ่งคลิปจั่งใดแบบใดก็แนะนำกันมาได้ครับ ขอบพระคุณครับ